เส้นทางชีวิตของมนุษย์บนโลกใบนี้ มีชีวิตที่แตกต่างกันไป แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคน เพราะคนเราเลือกที่เกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะเป็นได้
เรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมีทั้งความทุกข์ความสุขกับวันเวลาที่ผ่านมา หกสิบ ปี กล่าวย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ที่บ้านริมคลองสำบาด คุณแม่บุญยังได้ให้กำเนิดบุตรคนแรกเป็นทารกเพศชายและได้รับการตั้งชื่อว่าสมภิรมย์ทอง คุณแม่บุญยังเลี้ยงดูลูกชายคนนี้ด้วยความลำบากเป็นอย่างยิ่ง จวบจนเข้าสู่วัยเรียนจึงได้เข้าเรียนที่โรงเรียนวัดสารวัน ตำบลศาลายา จังหวัดนครปฐม ซึ่งในสมัยนั้นต้องอาศัยเรียนที่ศาลาวัดและตึกสื่อสารซึ่งเป็นตึกเก่าสมัยสงครามโลก เด็กชายสมภิรมย์ทอง เห็นมารดาผู้ให้กำเนิดต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัวด้วยความลำบาก เด็กชายสมภิรมย์ทองจึงเรียนได้แค่ชั้นป สี่ ออกมาช่วยแม่ทำนา แบ่งเบาภาระของมารดาที่ต้องเลี้ยงน้องอีกสี่คน โดยเดินตามรอยมารดาที่ยึดอาชีพเกษตรกรทำนาข้าว อีกทั้งปลูกผักบุ้งไว้ขายเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและเมื่ออายุครบบวช สมภิรมย์ทองจึงได้บวชเพื่อทดแทนค่าน้ำนมให้กับมารดาผู้ให้กำเนิด หนึ่งพรรษา ณ วัดสุวรรณาราม สร้างความปลื้มปิติให้กับคุณแม่บุญยังและครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง
ค่าน้ำนมครวนชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกิน ทดแทนไม่สิ้น พระคุณแม่เอ๋ย
หลังจากลาสิกขาก็กลับมาช่วยมารดาทำนาเช่นเดิม สมภิรมย์ทองมีเพื่อนรุ่นเดียวกันทั้งชายและหญิง และหนึ่งในเพื่อนๆมีหญิงสาวคนหนึ่งที่น้าสมหมายปองไว้ ช่วงเวลาที่จะได้พบปะกันคือในยามที่ไปเอาแรงดำนาเกี่ยวข้าว ใช้เวลาดูใจกันพอสมควรจึงตกลงปลงใจใช้ชีวิตร่วมกันตราบจนถึงปัจจุบัน
พี่อุตส่าห์ทำงานก็เพื่อน้อง หวังเก็บเงินเก็บทองเอามามันไม่ฟันใจ ถึงงานจะหนักแม้จะเหนื่อยสักเท่าไร จะตากแดดผิวเกรียมไม้ ก็หวังให้ได้เงินมา
หลังจากที่ทั้งสองได้สร้างครอบครัวด้วยอาชีพทำนาข้าว นาบัว เลี้ยงชีพมาระยะหนึ่ง น้าสมจึงได้ขยับขยายไปเป็นคนงานที่สนามกอล์ฟใกล้บ้าน เพื่อสร้างรายได้เสริมอีกทางหนึ่ง เพื่อเลี้ยงดูลูกๆทั้งสี่คน น้าสม ชอบช่วยเหลือสังคม โดยรับความไว้วางใจให้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และเป็นกรรมการหมู่บ้าน ช่วยงานของหมู่บ้านได้ดีตลอดมา และสิ่งสำคัญ ผู้ชายคนนี้เคยเป็นฝีพายให้กับเรือแข่งที่มีชื่อเสียงในระดับตำบลอีกด้วย โดยเป็นฝีพายให้กับเรือพ่อไก่แจ้ ร่วมกับเพื่อนๆในทีมด้วยความรักความสามัคคี จึงสามารถกวาดรางวัลในระดับตำบลหลายรางวัล จวบจนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้เข้าทำงานที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ในตำแหน่งคนสวน เป็นลูกจ้างชั่วคราวอยู่ สอง ปี สี่ เดือน และด้วยวัย สี่สิบสี่ ปี เริ่มต้นเข้ารับราชการ จึงเกรงว่าจะไม่ได้เป็นลูกจ้างประจำ
อกเอ๋ยหัวอกลูกจ้างอย่างเรา ชีวิตมีแต่เศร้า เป็นบ่าวคนเขามองผ่าน ความหวังจากใจ แค่เพียงให้นายสงสารตั้งใจรับใช้นายท่าน ไม่เคยหวั่นงานที่ทำ
แต่ด้วยมุมมองของอาจารย์ไพโรจน์สุวรรณสุทธิ ซึ่งดำรงตำแหน่งคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ และคุณพเยาว์สุจริต เลขานุการคณะในสมัยนั้น เห็นว่าการที่จะบรรจุใครเข้ารับราชการ ควรตัดสินกันที่ผลงาน ไม่ควรตัดสินกันที่วัยหรือเรียนมาน้อย ดังนั้นเมื่อผลงานเป็นที่น่าพอใจ สม ภิรมย์ทอง จึงได้รับการบรรจุเข้ารับราชการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา สิ่งหนึ่งที่เป็นความประทับใจของชายคนนี้ตลอดมา คือวันที่ได้ไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดสิงห์บุรี และสมบอกว่าได้เห็นกับตา ได้สัมผัสของจริง แล้วสงสารเขา รู้สึกเลยว่าเขาลำบากมากๆ ต้องมานอนบนถนน อยู่บนสะพาน บ้านก็จมอยู่ใต้น้ำ เขาลำบากจริงๆ ดีใจที่ได้ไปช่วยเหลือเขาและแล้ววันที่น้าสมรู้สึกว่าน้ำท่วมนั้นลำบากสุดๆก็มาถึงเมื่อน้องน้ำเดินทางมาถึงบ้านน้าสม น้ำท่วมไปถึงชายหลังคาบ้าน อยู่บ้านไม่ได้ต้องมาอาศัยนอนที่สะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ จากที่ไปช่วยเหลือเขา วันนี้เราต้องมาเจอเสียเอง วันนี้น้าสมได้เตรียมความพร้อมไว้สำหรับตัวเองและครอบครัว โดยการสร้างแพลอยน้ำไว้ที่บ่อข้างบ้าน ด้วยความคิดอันรอบคอบว่าเราจะลำบากน้อยลง ถ้าน้องน้ำกลับมาเยือนเราอีก
บ้านพี่เป็นเรือนแพ สาวน้อยเขาไม่แล สาวแก่เขาก็ไม่มอง โตคืนริมฝั่งคลองเมื่อยามน้ำนองลอยฟองเหมือนดังวิมานเพราะมันไม่โก้เหมือนตึกหลังโตที่สูงตระหง่านไม่แลระริโกลานแต่เป็นบ้าน เรือนแพ
ความภูมิใจที่สุดของน้าสมคือภูมิใจที่ได้เข้ามาทำงานราชการ เพราะในใจของน้าสมคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเราเรียนมาน้อย ไม่มีวันที่จะได้รับโอกาสเข้ารับราชการ จะมีสักกี่คนที่ได้รับโอกาสอย่างน้าสม น้าสมบอกว่า เมื่อมีโอกาสทำงาน ให้ใช้ความสามารถทั้งหมดที่เรามีอย่างเต็มที่ และทำให้ดีที่สุดเพื่ออนาคตที่ดีสำหรับเราทุกคน และนี่คือเส้นทางชีวิตของสม ภิรมย์ทอง ภาพยนตร์อวสานสวัสดีครับ